บรรยากาศของร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ที่แสนสะดวกสบาย พร้อมบริการอาหารและเครื่องดื่มแบบครบครัน คือจุดเด่นของ พี ซี บัง หรือร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในเกาหลีใต้ ที่ดึงดูดบรรดานักท่องเน็ต และเหล่าเกมเมอร์ ให้มาเยือนที่นี่กันอย่างไม่ขาดสาย นับตั้งแต่ร้านให้บริการอินเทอร์เน็ตถือกำเนิดขึ้นในช่วงยุค เก้าสิบ คนเกาหลีใต้ก็ไม่เคยว่างเว้นจากการเดินเข้าออกอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ ต่างจากในหลายประเทศที่เมื่อเทคโนโลยีทำให้โลกออนไลน์เข้าถึงง่ายแค่ปลายนิ้ว ร้านเน็ตเหล่านี้ก็พากันทยอยล้มหายตายจาก ในประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคโนโลยีอย่างเกาหลีใต้ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตคงไม่ใช่เรื่องยาก หากก็มีหลายปัจจัยที่ทำให้ธุรกิจอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไม่เคยลดความนิยมในสังคมแดนโสม ถ้าเล่นเกมคนเดียวอยู่ที่บ้านคงไม่สนุกเท่ากับมารวมตัวกันเล่นที่ร้านแบบนี้นะคะ ยิ่งร้านอินเทอร์เน็ตในเกาหลีใต้ที่ทั้งเน็ตเร็ว บริการดี ราคาถูก ก็ยิ่งทำให้ร้านเน็ตกลายเป็นสถานที่ยอดฮิตของเหล่าเกมเมอร์ และก็บรรดาคนรุ่นใหม่ในเกาหลีใต้ค่ะ และการที่ธุรกิจอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ยังเป็นที่ต้องการของคนจำนวนมากนะคะ ก็เลยทำให้ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ยังคงไปต่อได้ในเกาหลีใต้ค่ะ ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ในเกาหลีใต้เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนตอนนี้มีร้าน พี ซี บังอยู่มากกว่า สองหมื่น แห่ง ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้ธุรกิจนี้ยังอยู่ได้ ก็คือแรงสนับสนุนของคนรุ่นใหม่ ที่ใช้ร้านเน็ตเป็นสถานที่พบปะสังสรรค์ เพราะมีราคาถูก อาหารอร่อย และสามารถอยู่ได้นานเท่าที่ใจต้องการ นอกจากนี้ พี ซี บังส่วนใหญ่ยังรองรับการใช้งานของเหล่าเกมเมอร์ จนทำให้ที่นี่กลายเป็นสนามฝึกซ้อม และที่ประลองฝีมือของนักกีฬา อีสปอร์ต ทั้งมีส่วนอย่างมากในการผลักดันให้เกาหลีใต้ ขึ้นแท่นเป็นประเทศที่มีนักกีฬา อีสปอร์ต อยู่ในระดับท็อปของโลก ปัจจัยที่เกื้อหนุนกันระหว่างร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่และผู้ใช้บริการ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ธุรกิจนี้ยังได้รับความนิยม
วงการเกมหรือว่าวงการ e-sport ของเขามีความเป็นที่นิยมแล้วก็ ผู้คนให้ความสนใจที่จะเข้ามาในวงการนี้เลยทำให้ความต้องการที่จะใช้ ร้าน พี ซี บังค่อนข้างเยอะ สองก็คือ ตัวของผู้ประกอบการเองนะของร้าน พี ซี บังมีการแข่งขันมีการพัฒนามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของร้าน พี ซี บังอยู่เรื่อยๆเพื่อรองรับ ผู้คนจากข้อหนึ่งเมื่อกี้ในการเข้ามาใช้บริการทำให้ พี ซี บังอ่ะเป็นเป็นเป็นร้านที่น่าอยู่แล้วก็เป็น one stop service อย่างแท้จริง สามก็คือภาคภาครัฐบาลหรือว่าผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเข้ามา support เข้ามาดูแล รัฐบาลเองก็คือ support วงการเกมแล้วก็อุตสาหกรรม e-sport ค่อนข้างชัดเจนครับ เลยทำให้
อืม
ระบบทั้งสามข้อเนี่ยมัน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  relate กันมันเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะทำให้อยู่ได้ครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ของร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ก็คือการอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ให้มีความทันสมัยอยู่เสมอ ซึ่งเรื่องนี้จำเป็นต้องอาศัยเงินทุนไม่น้อย และยังต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากหลายภาคส่วน จึงไม่แปลกที่ธุรกิจนี้อาจไม่ประสบความสำเร็จในหลายประเทศ หากในเกาหลีใต้ที่มีอุตสาหกรรมเกมเป็นแหล่งรายได้มหาศาล ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่จึงได้รับเงินทุนจากภาครัฐมาหล่อเลี้ยง ต่อยอดให้ธุรกิจนี้เดินหน้าต่อได้แบบไร้อุปสรรค พัสชนพงษ์เพียจันทร์ ThaiPBS รายงาน